สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์รายการที่จะนำข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับทองคำมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันครับ สำหรับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหว ในทิศทางที่ก็ค่อนข้างจะน่าตกใจครับสำหรับแรงเทขายที่มีเข้ามาโดยเฉพาะในส่วนของกองทุน แล้วก็ข่าวดีจากทางรัสเซียครับที่ได้จดทะเบียนวัคซีนเป็นเจ้าแรกของโลกครับ จึงทำให้ราคาทองคำครับร่วงลงมาครับจุดต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ครับก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาครับแต่ก็ยังไม่สามารถปรับตัวขึ้นไปก่อนที่มันจะตกลงมาได้ครับปัจจุบันก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญครับ ก็ มาดูกันต่อในส่วนของข่าวกันครับ ครับทางด้านของรัสเซียครับก็ ประกาศว่าได้จดทะเบียนตัววัคซีนที่เขาได้คิดค้นในประเทศของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นเจ้าแรกของโลกครับโดยที่เจ้าตัวละตัววัคซีนตัวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ถูกทดสอบถึงขั้นสุดท้ายครับแต่ก็ ไม่รู้ว่ายังไงถึงไปจดทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับโดยที่การทดสอบขั้นสุดท้ายของเขาครับก็จะเกิดขึ้นในเร็ววันครับซึ่ง บาง อาสาสมัครบางรายเนี่ยก็ได้รับ ทดลองเจ้าตัววัคซีนตัวนี้ไปแล้วครับ โดยที่ ในวลา ดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็พูดกับทาง ให้สัมภาษณ์ครับว่าเขาเท่าที่เขารู้เนี่ยก็เจ้าตัว วัคซีนเนี่ยก็ถูกจดทะเบียนไปแล้วครับแล้วเขาก็ยินดีครับที่จะให้ลูกสาวเขาเนี่ยเป็น อาสาสมัครที่รับการทดลองของวัคซีนตัวนี้ด้วยครับ ซึ่งเท่าที่เขารู้ครับเขาก็ เป็นรู้มาว่า เจ้าตัววัคซีนตัวนี้ทำงานได้ค่อนข้างดีครับสามารถสร้างภูมิคุ้มกันต้านโควิด สิบเก้า ได้ครับซึ่งก็ เจ้าตัววัคซีนตัวนี้ก็ผ่านในการตรวจสอบทุกๆการตรวจสอบที่จำเป็นไปแล้วครับ อย่างไรก็ตามครับนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกครับโดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์ของทางสหรัฐครับรวมถึงองค์การ ดับเบิลยู เอช โอ ครับก็ตั้งข้อสงสัยครับว่าเจ้าตัววัคซีนของวัคซีน ของรัสเซียเนี่ยที่เพิ่งผลิตมาเนี่ยมันสามารถทำงานได้ มีประสิทธิภาพขนาดไหนครับแล้วก็มีความปลอดภัยขนาดไหนครับเพราะว่าองค์กรดังๆทั่วโลกเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตยาของทางสหรัฐของทางอังกฤษของทางเยอรมันหรือต่างๆนานาประเทศครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับแล้วก็งบประมาณค่อนข้างสูงครับในการคิดค้นแล้วก็พัฒนาตัววัคซีนครับซึ่งก็ยังไม่มีเจ้าไหนที่ได้จดทะเบียนเหมือนกับของทางรัสเซียมาก่อนเลยครับก็เป็นข้อสงสัยครับว่าผลข้างเคียงของทาง วัคซีนของรัสเซียเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็ สามารถ ทำได้ดีขนาดไหนครับ โดยที่หลังจากที่เจ้าตัววัคซีนตัวนี้ถูกประกาศออกมาครับว่าได้จดทะเบียนแล้วก็มีประเทศต่างๆนานาครับที่เข้ามาสนใจสั่งซื้อครับทางด้านปูตินเองก็ออกมาเผยครับว่ายอดสั่งซื้อเนี่ยดีมาเนี่ยก็พุ่งกว่า หนึ่งพัน ล้านโดสแล้วครับแต่เขาก็ยังยืนยันครับว่าทางรัสเซียเนี่ยจะให้วัคซีนกับทาง ประชากรในประเทศเขาก่อนครับ ครับดูกันในส่วนถัดไปครับว่า ในส่วนของทาง อเมริกาครับทรัมป์เขาก็ออกมาพูดครับว่าการที่นำ เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยมาเชื่อมโยงกับ การเมืองเนี่ยก็ขอให้หยุดลงครับเพราะว่า เรื่องนี้ควรจะไปโทษกับทางจีนครับที่ทางจีนเนี่ยทำให้เกิดไวรัสโควิด สิบเก้า ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยรวมทั้งอเมริกาเนี่ยโดนผลกระทบอย่างหนักครับซึ่งก็เป็นผลกระทบที่ไม่ดีมากๆของทรัมป์เขาครับในเรื่องของการหาเสียงครับเพราะว่าก็อีกไม่นานแล้วครับที่จะเกิด จะเกิดการเลือกตั้งของทางสหรัฐเขาใหม่ครับอีกไม่ถึงเก้าสิบวันแล้วครับ ครับในส่วนของความคืบหน้าของ ดับเบิลยู เอช โอ ที่ออกมาพูดเรื่องของ วิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ครับทางด้าน ดับเบิลยู เอช โอ ครับก็ได้ทำการ Press Conference ครับออกมาแถลงการครับถึงเรื่อง จำนวนผู้ติดเชื้อ ของ โควิด สิบเก้า ครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางจอห์นฮอปกินเนี่ยเขาก็มีตัวเลขครับซึ่งอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านรายทั่วโลกแล้วครับโดยที่ยังนำอยู่เหมือนเดิมครับก็คือสหรัฐอเมริกาครับมีผู้ติดเชื้อมากกว่า ห้า ล้านรายแล้วครับแล้วก็ตามมาด้วยบราซิลแล้วก็เม็กซิโกครับ ซึ่งทางด้านคุณหมอฟาวซี่เนี่ยแพทย์ใหญ่ประจำ ทางทำเนียบขาวครับผู้เชี่ยวชาญด้านการระบาดวิทยาของทางโควิด สิบเก้า นี่ครับก็ออกมาแสดงความกังวลครับว่าทางด้านสหรัฐเนี่ยก็ยังต้องเผชิญกับจำนวนผู้เสียชีวิตจาก ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยแล้วก็สภาพ ที่ต้อง ทางประเทศของเขาเนี่ยที่ยังไม่สามารถเปิดให้ เหมือนประเทศอื่นๆได้ครับเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่ครับ ทางด้านข่าวดีของทางสหรัฐครับแต่ว่าก็จะเป็นข่าวไม่ดีของทางผู้ที่ถือทองไว้ครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านสหรัฐเขาก็ประกาศตัวเลข ผู้ขอรับสวัสดิการ ว่างงานครับรายวีคที่ออกมาต่ำกว่าหนึ่งล้านรายครับตั้งแต่มี วิกฤตโควิดขึ้นมาครับ ซึ่งประกาศออกมาที่ เก้าแสนหกหมื่นสามพัน รายครับถือเป็นข่าวดีมากๆครับสำหรับตลาดหุ้นแล้วก็ ผู้ที่ถือสินทรัพย์เสี่ยงครับ ตรงกันข้ามกับสินทรัพย์ปลอดภัยครับเช่นทองคำซึ่งก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันก็ร่วงลงมาครับ ดูกันต่อในส่วนของตัวเลขที่ประกาศออกมาในสัปดาห์นี้ครับ ซึ่งสังเกตครับว่าส่วนใหญ่ก็จะเขียว หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลข พี พี ไอ ครับ ประกาศออกมา ศูนย์จุดหก ครับ คาดการณ์ไว้ที่ ศูนย์จุดสาม ซี พี ไอ เช่นกันครับ ศูนย์จุดหก คาดการณ์ไว้ที่ ศูนย์จุดสอง อ่า แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ที่รายงานไปเมื่อกี้ครับ จำนวน ผู้ขอยื่นรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกครับ ที่ประกาศออกมาต่ำกว่า หนึ่งล้านครับ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าทางสหรัฐเนี่ยเขาเริ่มจะฟื้นฟูกลับมาได้แล้ว เริ่ม recovery กลับมาได้แล้ว อย่างไรก็ตามครับในวันนี้ครับคืนวันศุกร์ยังมีตัวเลขของดัชนียอดขาย ปลีกพื้นฐานครับ Core Retail Sales ซึ่งคาดการณ์ไว้ที่ หนึ่งจุดสาม ครับ ตัวเลขตัวนี้จะส่งผล ดีครับ ถ้าเกิดมันออกมาแย่นะครับ จะส่งผลดีกับราคาทองคำครับ แต่ถ้า มันออกมาค่อนข้างดีครับ ราคาทองคำก็จะถูกกดดันครับ เช่นเดียวกับดัชนียอดขายปลีกครับ คาดการณ์ไว้ที่ หนึ่งจุดเก้า ครับ ถ้าตัวเลขที่ประกาศออกมามากกว่า หนึ่งจุดเก้า ราคาทองคำจะโดนกดดันครับ ก็ให้ระวังด้วยครับสำหรับค่ำคืนนี้ ครับ และสำหรับสัปดาห์หน้าครับ ก็จะมีตัวเลขสำคัญสำคัญที่จะประกาศออกมาครับ จะมีเช่นเช่นเคยครับจำนวนคนที่ยื่นขอสวัสดิ ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกครับ แล้วก็ดัชนีการผลิตจากธนาคารกลางครับ แต่ว่าที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยจะเป็นช่วงตีหนึ่งวันพฤหัสครับ รายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐครับเฟด ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างสำคัญแล้วก็มี ผลกับราคาทองคำค่อนข้างสูงครับ เพราะว่ามันจะไปทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย เป็นตัวชี้ชี้กำหนดครับว่าค่าเงิน ยู เอส เนี่ยจะอ่อนลงหรือจะแข็งขึ้นครับ โดยปกตินะครับที่ติดตามมาเนี่ยทุกๆเดือนที่มีการแถลงนโยบายของเฟดเนี่ยเฟดเขาช่วงนี้เนี่ยเขาอยากให้ทางสหรัฐเนี่ยเขามี การกระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างสูงครับ ก็ทำ คิว อี อัดฉีดเม็ดเงินอ่าอัดฉีดต่างๆครับทำให้ค่าเงินสหรัฐเนี่ยอ่อนแล้วก็ส่งผลดีต่อทองคำครับ ซึ่งผมคิดว่าในช่วงวันพฤหัสสัปดาห์หน้าเนี่ยก็คงออกมาคล้ายๆเดิมครับจะมีการตึงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ อัดฉีดเม็ดเงินสู่ระบบเศรษฐกิจต่อไปครับ ซึ่งก็จะทำให้ราคาทองคำที่ผมคาดเดาไว้ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ผมมองว่ายังจะขึ้นต่อครับ โดยที่อาจจะมีการย่อตัวบ้างก่อนการแถลงการของเฟดครับ เพราะว่านักลงทุนบางส่วนเนี่ยก็เขาก็ไม่แน่ใจครับว่ามันจะออกมาเป็นไง แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่ายังคงไปต่อครับ เฟดก็คงยังอัดฉีดเม็ดเงินต่อไปครับ ครับ โดยที่จะขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยก็มาดูกันครับ ผมขออนุญาตปรับแต่งตัว กราฟตัวนี้สักครู่ครับ ให้สามารถมองได้ง่ายๆครับ ครับสังเกตครับราคาทองคำเนี่ยก็เริ่มปรับตัวกลับขึ้นมาแล้วบ้างหลังจากที่ถูกเทขายไปครับเช่นเดียวกับดัชนี ยู เอส ดอลลาร์ครับที่ มีทำท่าว่าจะสูง แข็งตัวกลับขึ้นมาครับเหยียบบริเวณเกือบๆจะเก้าสิบสี่ครับแต่ว่าล่าสุดก็ลงมาอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสาม ครับ ซึ่ง นโยบายที่เฟดจะประกาศออกมาเนี่ยถ้ามันทำให้ เจ้าตัว ยู เอส Dollar Index เนี่ยตกลงไปอีกครับอ่อนค่าลงไปอีกก็ราคาทองคำก็จะพุ่งขึ้นไปอีกครับโดยที่แนว แนวต้านสำคัญที่ผมมองไว้นะครับจะอยู่ที่บริเวณ สองพันยี่สิบหก ครับถ้าสัปดาห์หน้าสามารถทะลุจุดนี้ขึ้นไปได้เนี่ยก็ ลุ้นกันต่อครับว่าจะขึ้นไปถึง สองพันหนึ่ง อย่างที่หลายๆสำนักที่ทาง เขาทำนายเรื่องของราคาทองคำไว้ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับจากตัวเลขที่เมื่อกี้ผมโชว์ไปครับว่าในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจบางตัวครับซึ่งถ้ามันออกมาดีเหมือนสัปดาห์นี้ครับมันก็จะกดดันราคาทองคำต่อไปครับ ในส่วนตัวผมครับมองว่าราคาทองคำในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับถึง สองพัน ประมาณนี้ครับก็ลุ้นกันในช่วง ที่เฟดจะประกาศออกมาครับว่า นโยบายทางเศรษฐกิจเขาเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเกิดมันออกมา กระตุ้นค่าเงินต่อไปเนี่ยอย่างที่ย้ำไว้ครับ ราคาทองคำจะดีดตัวขึ้นอย่างแน่นอนครับในทางตรงกันข้ามก็ระวังไว้ด้วยครับว่า ทางเฟดเขา ถ้าเขาออกมาว่าแบบ จะชะลอการอัดฉีดเม็ดเงินเนื่องจากตัวเลขต่างๆเริ่มสะท้อนให้เห็นสภาพเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นฟูแล้วทางเฟดก็ขอทำเรื่องของเสถียรภาพทางการเงินให้กลับมาอยู่ในเสถียรภาพที่ควรจะเป็นถ้าออกมาแบบนี้ราคาทองคำก็มีสิทธิ์ที่จะร่วงมีสิทธิ์ที่จะร่วงลงครับใช่ครับ ครับและนั่นก็คือ อ่าทั้งหมดสำหรับ เจาะข่าวทองสำหรับวันนี้ครับสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อซื้อขายเปิดบัญชีกับทาง GCAP สามารถติดต่อเข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ